สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียวเจอกันอีกแล้วทุกวันพระนะคะ วันนี้วันพระเรามาปล่อยปลาประจำวันพระกันเป็นปลาหน้าเขียงตอนนี้เราอยู่ที่แผงปลาน้องแพรวาปลาดุกค่ะทุกคนเจ้าประจำของเราเพราะว่าเขาบริการดีน่ารัก เอ้วันนี้เรามีปลาดุกนาแล้วก็ปลาไหลเนาะแม่แม่คะชวนให้ดูลายลายปลาดุกนานี่ปลาดุกนาจุดสังเกตไงนะคะ
ลาย
จะมีลาย
จะมีลายจุดๆข้างๆตัวขาวๆนี่ไงแล้วตัวตัวเขาจะสั้นแล้วหัวเขาจะสั้นนี่คือปลาดุกนา
อ่า โอ้ แล้วก็ไปออกไปแนวบอกว่าเลขอะไรเลขอะไร ทุกคนเห็นเลขไหมคะ
เห็นเลขไหมคะ
เห็นเลขไหมคะตีเลขกันเอาไหมไม่ใช่สิโอเค
เห็นเลขกันไหม
เดี๋ยวเราไป เห็นเลขกันไหมยังไม่หยุดไม่หยุดงวดนี้ออกสามตัวสามตัวตรงแน่ๆเลขอะไรบอกกันด้วย
ใครไม่เห็นเลขให้นับจุดเอา
เออใครเห็นเลขให้นับจุดเอาเห็นไหม
อ่านับจุดนับจุดนับจุด
มีกี่จุดเออจุดก็เยอะมากโอ้ก็เพิ่งสังเกตนะว่าปลูกปลาหนูลาเขามีลายแบบนี้
เออเนี่ยเห็นไหม
เออเออ
บางตัวมันจะไม่มี
เป็นลายเออว่าเออ
ใช่เนี่ยบางตัวก็จะไม่มี
ไป ไปปล่อยปลาดุกนากันแล้วก็ปลาไหลวันนี้เรามีสองปลาเอ้ยวันนี้มีปลาสวายไหม
นี่คือปลาดุกนาเลย ปลาสวายไม่
ไม่ไม่มีนะวันนี้ปลาสวายไม่มีปลาหมอก็ไม่มีมาไม่ทันไม่ทันโอเคเจอกันท่าน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปกล่าวคำอธิษฐานกันก่อนใครที่ร่วมบุญมาแล้วกับเพจวันพระไม่ได้มีคนเดียวเดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าน้ำวัดหาดใหญ่ในแล้วนะคะรีบพูดอ่ะเดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะท่านใดที่ฝากร่วมบุญมานะคะเรามาพร้อมกันเลยค่ะกล่าวคำปล่อยสัตว์ปลากันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโมก่อนเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโตข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจา
ขอ้ให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจมีวาสนา
มีอำนาจ มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจา
คุณพ้ระสงฆ์เจ้า
อีกทั้งคุณบิดามารดา
อีกทั้งคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
มิระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดี
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจา
จง้มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆ
อย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องพาน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลา
อเวลา
อัพยาปัชฌา
อัพยาปัชชา
อนีฆา
อนีฆา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปาริหารันตุ
ปะริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้ทุกภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจา
จง้มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
ในกาลปัจจุบันนี้เท
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ิด นิพพานะปัจจโยโหตุ
เฮ้ยปลาเต็มเลย ปลาหมอเหรอ เฮ้ยปลาหมอ ปลาหมอ นู่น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 เห็นไหมใช่ไหมใช่ปลาหมอไหมลูกหรือปลาตะเพียน ปลาหมอเหรอ
ปลาหมอ
อืม
แต่คนเพิ่งมาปล่อย ยังไปไม่ไกล
ปลาทะเล
ปลาทะเล
<laughs>
ปลาเลปล่อยน้ำจืดก็ตายเหม็นแล้วลูกเอ๋ย
เฮ้ยมีปลาตัวสีแดงๆด้วย มันอยู่กันได้เหรอ มันอยู่กันได้เหรอพี่ตา อารมณ์เหมือนปลาเลี้ยงเลยนะ เออ พี่ตาหน้าถ่าย <laughs> วิถี วิถี
วิธีการไถลงมา เออ
เอาดู
<laughs> หมุนรอบ
มาดักหน้า
<laughs> เอ๊ะปกติเอ๊ะไม่อยู่เขาทำได้นะแต่พอเอ๊ะมาแล้วเขาแบบ
เขาเหวี่ยง
<laughs> เอาเหมือนวิ่งรอบเอ๊ะเลยอะ
ไม่มาแล้วสิ
<laughs> ไม่อารมณ์เนี้ยเหมือนเวลาผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงจะมือไม้อ่อนแรงแต่นี่สลับกันผู้ชายอ่อน
เปลี่ยนถังเปล่าลูก
อันนี้ถังใช่ค่ะ
แรง อ่ะแล้วปล่อยมุมไหนน้อง
นี่ตรงนี้เลย
เอออ่ะ
ไม่มีไม่มี
เอาพ่อพ่อ
เอาพ่อมาปล่อยให้มา
พ่อปล่อยปลาไหล
อ่าอ่าอ่า มา เออตรงนี้มีน้ำหน่อยนะ
ตรงนี้เล่นไม่มียิน
อ่าปล่อยแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วอืม
ตรงอื่นมียิน
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ปลาไหลค่ะปลาไหลเอ๊
อะไร
อะไรอีกอะไรอีกไอตัวถังน้อยน่าอะไร
ปลาดุกนาปลาดุกนา
ของน้องของน้องแพร
ของพี่เบย์นี่
เรือ เอาแพ้แพ้ไปไหนเอาไปปล่อยตรงนู้นแล้ว
มาเราปล่อยทางใหญ่
เอาละอันใหญ่เลย
ถ้าให้น้องเหนือมาปล่อย
อ่ะ ปลาเขามาเป็นฝูงเลยอ่ะ
เออ
ใช่
ปลาดุกไปแล้วจ้าโอ
ปลาอ๋อปลานิลเหร้อ
ปลานิล
อันนี้ปลาดุกนาจัดไปจ้า
ปลาลูกนานะครับ
ปลาดุกนานะครับ
อ่าปลาดุกนา
อันนี้ยี่สิบสองโ
วันนี้ได้ปลาดุก
ยี่สิบ
ล
นา
สาม
ยี่สิบสามโอเค
อ่านี่ของใคร
นี่ปลาดุกนาครับ
อ่ะของน้องแพรน้องแพร
ปลาดุกนาของโอ้
เขาภูมิใจนำเสนอเขาภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจ น้ำเหนือน้ำเหนือเอ๊
ปลาดุกนา
เออ
มาผ่ากันแล้ว
ไม่ใช่รัสเซีย
อะไรนะปลาดุกนาอะไรนะ
ปลาดุกนาไม่ใช่รัสเซีย
เออ
ไม่ใช่ปลาเอเลี่ยนด้วยนะ
เออเลยเหรอ
ไม่ใช่ปลาเอเลี่ยนชัดไหม
คะ
เออชัดไหมชัดไหมว่าเราปล่อยปลาดุกนากันนะคะ
ชัดไหมชัดไหม เอาพี่ไป
ลูกปล่อยเลยลูกปล่อยลูกปล่อย
ปล่อยเลย
ไปครอบครัวสุขสันต์โอ
ใหญ่ ไหม
โอเคยี่สิบสามบวกกับพ่ออีกสามโลนะเป็นยี่สิบห้าโอเควันนี้เสร็จสับได้ทั้งหมดยี่สิบห้ากิโลนะคะมีปลาดุกนาแล้วก็ปลาไหลขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะปล่อยปลาทุกวันพระกันอย่างนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียวสาธุสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย